รวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถเก๋งมือ 2 ค่ะ คันนี้เป็นรถ Honda Civic Dimension เป็นรถรุ่นที่ได้รับความนิยมในท้องตลาดมากๆนะคะ ถูกใจสายซิ่งค่ะ เอาไปใช้กันได้ในราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ Honda Civic Dimension หรือ ES นะคะ รถยนต์ปี 03 ค่ะ เครื่องยนต์ 1.7 V-tec เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะไปตามสภาพนี้เลยนะคะ ในราคาเงินสด 68,000 บาทค่ะ สนใจลดได้นิดหน่อยนะคะ เครื่องดีน้ำไม่ดัน เกียร์เปลี่ยนนิ่ม แอร์เย็น กระจกเป็นไฟฟ้า ภายในกว้างเรียบๆหรูๆนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ สภาพดีด้วยไม่ฉีกขาดค่ะ ดูเรียบดูดีแบบนี้นะคะ หน้าจอ 9 นิ้ว บลูทูธฟังเพลงได้ เลี้ยวไม่ดัง ภาษี 68 เอกสารมีครบ รถเคยติดแก๊ส ถอดออกไม่มีผลต่อการขับขี่ค่ะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ 68,000 บาท ราคาเงินสด พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านใดสนใจถูกใจหรือกำลังมองหารถไปใช้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าชอบคันนี้ ติดต่อนัดหมายขอดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ ท่านเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อความพึงพอใจของท่านก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ